สวัสดีค่ะ พบกับเจี๊ยบนะคะ ช่วงกิน <laughs> ลาบหมูฉ่ำๆเนาะวันนี้ ต้องเผ็ดแหละ พริกก็ต้องเน้นนิดนึง อันนี้มันสูงไปหรือเปล่าเนี่ย ได้อยู่มั้ง ยากนะ โอ้ เอารองหลายชั้น แต่มันจะให้มันเสนอหน้าขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่ามันไม่มั่นคงนะ เดี๋ยวเอาออกก่อนละกัน ก่อนที่จะไม่ได้กิน ดูไม่เอาอะไรลองถ้วยหนึ่งอัน ส้ม ฝนตกนะวันนี้ อากาศเหงาเหงา เหงาทำไง เหงาก็ต้องกินเนาะ แล้วมันจะรู้สึกดีขึ้น ฉ่ำ เพื่อนๆเป็นไงกันบ้างคะ สบายดีไหม คนว่างเนาะ นอนไม่ตื่นเลย <laughs> ตื่นมาก็หิว อุ้ย หิวแบบ หิวเกินไปอะ หิวแบบมันจะวิงเวียนเลยนะ มันจะแบบ ไงอะเหมือนขาด มันเหมือนขาดอาหารอะนี่ยังไม่ถึง24ชั่วโมงนะมันขาดขนาดนี้นะมันขาดเกินไปหรือเปล่า <laughs> ก็แบบโอ้รีบเลยรีบรีบรีบ รีบหั่นหมูรีบไม่ใช่หั่นหมูหั่นผักหั่นเครื่องเนี่ยจะได้เพราะว่าหมูเขาสับมาแล้ว รีบเลยหิวจัด แล้วก็เมื่อเช้ากินแล้วนะแต่มันไม่หิวขนาดนั้นเป็นเบาหวานหรือเปล่าเบาหวานเขาว่าเบาหวานแล้วหิวสั้นเลยนะถ้าเป็นเบาหวานนะ เวลากินแล้วหลับตา มันจะซาบซึ้งถึงรสอาหารนะ มันจะประมวลผล เปรี้ยวหวานมันเค็มอยู่เนี้ยมันเหมือนว่า ฟิน <laughs> พูดฟินแต่แรกก็จบแล้ว เป็นคนเพจ เพจ <laughs> คำนี้เอาเน้นๆเลยนะ เอาทั้งเน้นทั้งพริกเน้นทั้งหมู หมดแล้ว กินหมดแล้วแต่ว่าเผ็ด จริงๆแล้วตอนที่เจี๊ยบอยู่ไทยนะ เป็นคนกินเผ็ด เผ็ด เผ็ดมาก <laughs> เผ็ดจริงๆ คือถ้าไม่เผ็ดนี่มันคือไม่ถึงใจ ไม่ถึงใจเป็นคำน่าเกลียดหรือเปล่าหมายถึงว่ามันไม่ ถึงขั้นสุด ถ้าเกิดเป็นส้มตำเงี้ยต้องเผ็ดเลยต้องเผ็ดเอาไว้ไม่ได้ต้องเผ็ดจริงๆแต่ว่าเหมือนว่าไม่ได้กระแดะหรือว่า <coughs> อะไรนะ มาอยู่เนี้ยเหมือนมันไม่ค่อยได้ค่อยกินอะเหมือนไม่ค่อยได้กินเผ็ดเหมือนเดิมเพราะว่าตอนเราอยู่ไทยเราก็ เช้าสายบ่ายเย็นเนาะ ยิ่งตอนเย็นนี่ต้องจัดเลยส้มตำมันไม่รู้ทำไมมันต้องหิวมันต้องแบบอยากมีอยากได้อยากกิน แต่ทีนี้มาอยู่นี่มันก็เหมือนห่างหายทีนี้ ลิ้นมันก็เหมือนแบบว่าไม่ค่อยได้สู้งานกับไอ้ พริกใช่ไหม มันก็เผ็ดง่ายเนี่ยกินไปแค่นั้นอะ ส้มอันนี้ที่ไปซื้อมาที่ Trader Joe นะที่พาไป บางลูกก็หวาน บางลูกก็ไม่หวานอะ ตบท้ายด้วย แคนดี้ซะหน่อยมันทางไหนวะเนี่ย ไฮชิล อันนี้รสกล้วยนะคะ แต่ว่ามันมีปัญหาอยู่ที่ว่า กินแล้วหยุดไม่ได้กินไป2อันแล้วเหมือนว่าอยากจะกินอันที่3เนี่ยแล้วมันมือมันไปเองเลยนะ ห้ามไม่ได้นะมันไปเลยอ่ะเอาวะ พอมือมันเข้ามาใกล้แล้วปากเปิดเลย <laughs> นิสัย <coughs> จะเป็นคนที่แบบ ถ้าไม่พูดแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดเริ่มพูดเนี่ย มันจะต้องกระแหลม <laughs> มันต้องแบบ <coughs> มันเหมือนแบบ มันไม่โล่งอ่ะ <laughs> ใครเป็นบ้างไหมปัญหานี้เป็นเจ็บคนเดียวหรือว่ามีคนอื่นเป็นด้วย ไม่อยากเป็นนะ เสียบุคลิกแต่ว่ามันก็ต้องทำอ่ะ <coughs> ใช่ไหม <laughs> ถ้าไม่ทำอ่ะมันก็พูดไม่ได้มันก็ค้างคาใช่ไหม <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปเนาะ มากินข้าวด้วยกัน คนเหงาก็ จะไม่เหงาต่อไปเนาะมีเพื่อนกินข้าว ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แสดงว่า แฟนพันธุ์แท้เรียกไงมีใจให้กัน <laughs> นะ ของคาวของหวานผลไม้ อุ๊ย เมื่อกี้นี้กล้องร่วงนะคะ <laughs> ต้องซื้อขาตั้งกล้องซะมั้งถ้าจะมาทางนี้ก็ตอนนี้ใช้ไอ้ไม้อะไร selfie stick นะ เอาไปแทงไว้กับไอ้เขาเรียกอะไรอะ จุด มันเป็นไอ้ที่ใส่ของนะคะที่มันหนักใช่ไหมเวลาแทงไว้อะมันก็จะอยู่มันก็จะไม่ล้มแต่ครั้นี้มันบางทีมันก็ไม่อยู่ไงมันก็สู้ไง ดื้อไง โอเค นี่ก็ กินข้าวหวานผลไม้ไปแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยว ต้องไปทำความสะอาดละ เลอะเทอะไปหมดเลยว่าหิวไงหิวก็รีบไม่ได้ล้างสักอย่างปกติทำไปล้างไปมันก็จะไม่ค่อยเหนื่อยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราหิวเนี่ยเราก็จะไม่ล้างแล้วเราก็จะทำอย่างเดียวเลยทีเนี้ย แล้วก็จะต้องไปนะรับกรรมนะไปล้างก่อน จริงๆแล้วทำอาหารนะไม่ยากนะ ไม่ถึงว่ามันก็ไม่ใช่อะไรนะ ก็ใส่ไปเถอะมีอะไรก็ใส่ใส่ไปเดี๋ยวมันก็ดีเองแต่ว่า ตอนล้างนะมันลำบากตรงนี้แหละมัน <laughs> นะ หลายอย่าง ก็ จะไปก่อนนะคะวันนี้ก็อร่อยเนาะ อิ่มอร่อยเพื่อนขอมา ลาบหมูอันนี้ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ